ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยนะครับจะมีการประชาสัมพันธ์ในตลาดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปตามดูนะครับว่า ฝ่ายประชาสัมพันธ์ในตลาด น้ำ คลองลัดมะยมเนี่ยนะฮะอยู่ในโซนหกนี่นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์สุดยอดมากนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับสำหรับช่วงนี้เชิญครับ
ค่ะโซนหกยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะตอนนี้นะคะขณะนี้เรากำลังยืนอยู่โซนหกนะคะตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะจ๊ะอ่าโซนหกเปิดใหม่ล่าสุดนะคะที่นั่งสะดวกสบายสะอาดสะอ้านนะจ๊ะเรามีอาหารหลากหลายอย่างด้วยกันเลยเชิญเลยลูกค้าค่ะนะจ๊ะอ่าเรามีห้องน้ำที่สะดวกสบายสะอาดสะอ้านที่โต๊ะเก้าอี้อาหารทุกอย่างเรานะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างปลาเผาส้มตำคอหมูย่างราบหมูน้ำตกอ่าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเป็ดพะโล้เป็ดอบชานอ้อยอ่าข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนใครสนใจแบบไหนก็อ่าส่วนดกนี่เรามีท่าเรือที่สนะคะท่าเรือมาใช้บริการนะคะแล้วก็จะมีลูกเรือนะคะขณะที่คุณเห็นตอนนี้ก็จะเป็นเรือแจวนะคะของตลาดน้ำไว้บริการลูกค้านะคะแจวไปเที่ยวสวนบัวนะคะแล้วก็แจวกลับมานะคะชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะสวยงามนะคะเป็นบรรยากาศที่ชิลๆอีกแบบหนึ่งนะคะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะเชิญเลยนะคะคนไหนสนใจนะคะมาเที่ยวตลาดน้ำโซนหกของเรานะจ๊ะเที่ยวได้ทุกโซนนั่งได้ทุกโต๊ะเลยนะจ๊ะอ่าตอนนี้นะคะวันนี้วันสงกรานต์นะคะสิบห้าเมษายนนะจ๊ะอ่าคนไหนนะคะอยากส่งน้ำพระพุทธรูปเชิญเลยอยู่ด้านหน้านะจ๊ะอ่าไปเชิญกันได้เลยนะจ๊ะอ่าตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะบรรยากาศโอ้โหลูกค้าเยอะแยะเลยนะจ๊ะอ่าอาหารเรามีหลากหลายด้วยกันนะคะไม่จะเป็นส้มตำไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะจ๊ะอ่าเราก็จะมีหลากหลายด้วยกันก็มีกุ้งกุ้งสดๆนะคะบรรยากาศโซนหกต้องเป็นกุ้งสดๆอาหารอร่อยนะคะแล้วก็จะมีหอยแมลงภู่อบนะคะหอยแครงหอยนางรมหอยเชลล์หอยหวานนะคะอ่ะตอนนี้ลูกค้านะคะเต็มไปหมดเลยโซนหกนะจ๊ะทั้งหญิงทั้งชายมาหลากหลายด้วยกันต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะที่มานั่งโซนหกและอุดหนุนโซนหกนะจ๊ะอ่าวันนี้นะคะอ่าสงกรานต์นะคะสงกรานต์นะคะอากาศเย็นๆสบายๆเลยนะคะวันนี้นะจ๊ะเชิญเลยนะคะลูกค้าค่ะโต๊ะเก้าอี้เรายังว่างนะจ๊ะอ่าหาที่นั่งกันได้เลยหมูสะเต๊ะด้านหน้าไม้ละสามบาท นะคะโซนหกเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะคะเป็นตลาดที่สะอาดสะอ้านนะจ๊ะอาเชิญกันเลยนะคะข้างในเรามีที่นั่งโต๊ะเก้าอี้เรายังว่างนะจ๊ะ อ่าไปกันเลยนะคะตอนนี้เราจะเดินมาดูนะคะเดินมาดูหมูสะเต๊ะสามบาทนะคะเรามีวิวสวยๆนะคะต้นไม้สวยๆถ่ายรูปกันได้เลยนะจ๊ะอ่าใครอยากถ่ายรูปเก็บภาพไปเป็นที่ระลึกมาเที่ยวโซนหกนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะข้าวเหนียวมะม่วงนะจ๊ะเรามีหลากหลายอย่างด้วยกันด้านนี้เราเป็นหมูสะเต๊ะนะคะไม้ละสามบาทนะคะอ่าไม้ละสามบาทไม่มีใครขายนะคะแล้วก็จะมีนะคะร้านของหวานของเรานะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นรวมมิตรทุกอย่างมีหมดเลยข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเจ้านี้ออกรายการเลยหยกหยกเลยนะจ๊ะสอศรีสุนทร ตลาดน้ำคลองลัดมะยมโซนหกคนไหนอยากทานนะคะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนมาเลยของแท้สูตรต้นตลับข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเดินไปด้านหน้าก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะคะก็จะมีลูกชิ้นแท้ๆเลยมีผลไม้สดๆนะคะของสวนมาจากสวนเลยนะจ๊ะมีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพด้วยนะจ๊ะไม่มีน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นของสวนเลยนะคะเป็นของแม่ค้าเลยนะจ๊ะมาจากสวนเลยสดๆในราคาต้นทุนนะคะเราจะไม่ขายแพงอย่างฝรั่งเนี่ยลูกใหญ่ๆนะคะไม่มีเม็ดนะคะ เด็ดมาจากสวนเลยรับประกันได้เลยซื้อกันได้เลยนะจ๊ะอ่ามะม่วงเราก็เช่นกันเป็นมะม่วงสวนนะคะ ไม่มีสารพิษแน่นอนเลยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวแช่ของน้องเขานะคะข้าวแช่น้องเขาขายดีมากอร่อยและสะอาดนะคะเย็นชื่นใจนะคะอ่าน้องเขานะคะราคาไม่แพงนะคะสั่งกันได้นั่งกันได้ด้านในเรามีที่นั่งนะจ๊ะหาที่นั่งเลยนะคะร้านไอศครีมก็ทำเองนะจ๊ะอ่ามีไอศครีมหลากหลายอย่างด้วยกันเลยนะจ๊ะอ่าโซนหกนะคะเชิญเลยนะคะเชิญหาที่นั่งโต๊ะเก้าอี้กันนั่งกันเลยนะจ๊ะขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกที่โต๊ะทุกที่นั่งเลยนะจ๊ะไส้กรอกอีสานไส้อั่วทางเหนือสุดต้นตำรับของไส้กรอกเลยนะจ๊ะ ร้านปลาเผาเราก็มีเช่นกันเลยปลาเผานะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะคะพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนเรานะคะอร่อยนะคะสะอาดนะพุดดิ้งเจ้านี้นะคะทานแล้วจะติดใจนะคะโซนหกแล้วไม่แพงด้วยนะจ๊ะเราก็จะมียำมะม่วงด้วยนะจ๊ะอ่าอันนี้ก็จะมีสละรอยแก้วนะคะซื้อกันเลยนะคะสามกล่อง